หน่วยที่ 1 โลกของเครื่องดื่มสมัยนิยม อาจารย์อนุชายุ่งยั้ง วิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ PTEC
หน่วยที่ 1 นี้มีทั้งหมด 2 หน่วยย่อย 1. จำแนกประเภทเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์หรือไม่มี 2. วิเคราะห์เทรนด์ตลาด Low ABV Zero Proof Craft เป็นต้น
จำแนกประเภทเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์ 1. เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือ alcoholic beverages เครื่องดื่มที่มีเอทิลแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบ ซึ่งเกิดจากกระบวนการหมัก fermentation หรือกลั่น distillation โดยสามารถแบ่งย่อยได้เป็น 1.1 เครื่องดื่มหมัก fermented drinks ได้จากการหมักวัตถุดิบที่มีน้ำตาลหรือแป้ง เช่น เบียร์ เบียร์ หมักจากมอลต์ข้าวบาเล่ และฮอปส์ ไวน์ ไวน์ หมักจากองุ่นหรือผลไม้ สาเก สาเกะ หมักจากข้าว 1.2 เครื่องดื่มกลั่น distilled drinks หรือ spirits กลั่นจากเครื่องดื่มหมักเพื่อให้ได้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูง เช่น วิสกี้ กลั่นจากธัญพืช วอดก้า กลั่นจากมันฝรั่งหรือธัญพืช รัม กลั่นจากอ้อยหรือกากน้ำตาล จิน กลั่นจากธัญพืชและพืชสมุนไพร เช่น จูนิเปอร์ เตกิล่า กลั่นจากพืชอากาเว 1.3 เหล้าผสม หรือ liquors หรือ cordials เป็นเหล้าที่ผสมรสหวาน ผลไม้ สมุนไพร หรือเครื่องเทศ เช่น เบลลี่ส์ ครีมบวกวิสกี้ คาลัว กาแฟบวกเหล้า คอยโทร ส้ม
จำแนกประเภทเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ ไม่มี 2. เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ Non-alcoholic beverages เครื่องดื่มที่ไม่มีหรือมีแอลกอฮอล์ในปริมาณน้อยมาก น้อยกว่า 0.5% ABV เหมาะกับทุกเพศทุกวัย 2.1 น้ำดื่มทั่วไป น้ำเปล่า water น้ำแร่ mineral water น้ำโซดา soda water
2.2 น้ำผลไม้หรือน้ำผัก น้ำส้ม น้ำฝรั่ง น้ำแครอท เป็นต้น 2.3 เครื่องดื่มอัดลม โคลา น้ำส้มโซดา น้ำมะนาวโซดา 2.4 เครื่องดื่มร้อน ชา ชาดำ ชาเขียว ชาสมุนไพร กาแฟ เอสเปรสโซ่ ลาเต้ คาปูชิโน่ 2.5 เครื่องดื่มนมหรือนมเปรี้ยว นมสด นมรสต่างๆ โยเกิร์ตพร้อมดื่ม 2.6 เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สมูทตี้ น้ำดีท็อกซ์ น้ำสมุนไพร เช่นกระเจี๊ยบ เก๊กฮวย 2.7 เครื่องดื่มเลียนแบบแอลกอฮอล์ ม็อกเทล ค็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์ เช่นโมฮิโต้แบบไม่มีเหล้า Virgin Mary วิเคราะห์เทรนด์ตลาดโลกของเครื่องดื่มสมัยนิยม การวิเคราะห์เทรนด์ตลาดโลกของเครื่องดื่มสมัยนิยม หรือ Contemporary Beverages แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคที่หลากหลาย และตอบสนองต่อความต้องการด้านสุขภาพ ไลฟ์สไตล์ และความยั่งยืน โดยสามารถสรุปเทรนด์หลัก ๆ ได้ ดังนี้ 1. เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ Health Focus Beverages เทรนด์ย่อย เครื่องดื่มน้ำตาลต่ำ หรือไม่มีน้ำตาล เครื่องดื่มผสมวิตามิน แร่ธาตุ หรือคอลลาเจน Probiotic Drinks เช่นโยเกิร์ตพร้อมดื่ม คอมบูชา Functional Drinks เช่น น้ำที่ช่วยนอนหลับ น้ำเพิ่มพลังงาน 2. ความยั่งยืน Sustainability เทรนด์ย่อย ขวดแก้วหรือกระป๋องรีไซเคิลได้ วัตถุดิบจากแหล่งปลูกที่ยั่งยืน สนับสนุน local sourcing ใช้ผลไม้หรือสมุนไพรท้องถิ่น 3. เครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์มาแรง Rise of Non-Alcoholic Alternatives เทรนด์ย่อย ม็อกเทลหรูหราในบาร์ระดับโลก เบียร์ไร้แอลกอฮอล์หรือไวน์ 0.0%จินหรือวิสกี้แบบไร้แอลกอฮอล์ 4. นวัตกรรมและรสชาติใหม่ Innovation and New Flavors เทรนด์ย่อย เครื่องดื่มรสชาติแปลกใหม่ เช่น ยูสุ ลิ้นจี่ ชาไทย การจับคู่รสชาติ เช่น กาแฟสายน้ำผลไม้ การใช้ส่วนผสมแปลกใหม่ เช่น ถ่านไม้ไผ่ น้ำมัน CBD หรือเห็ดอะแดปโทเจน 5. เครื่องดื่มพร้อมดื่ม หรือ RTD Ready to Drink เทรนด์ย่อย RTD Cocktail 6. ภูมิภาคและวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้าสู่กระแสโลก Global meets Local ตัวอย่างเช่น ชานมไข่มุก Bubble Tea จากไต้หวัน กลายเป็น global trend กาแฟดริปเย็น Cold Brew จากอเมริกากลายเป็นเทรนด์ในเอเชีย เครื่องดื่มสมุนไพรไทยถูกนำเสนอในรูปแบบสมัยใหม่ แนวโน้มอนาคต Forecast
เครื่องดื่มที่เน้นสุขภาพจิต สมอง เช่น สมุนไพรผ่อนคลาย การใช้ AI หรือเทคโนโลยีช่วยสร้างสูตรเฉพาะบุคคล เครื่องดื่มที่ตอบสนองต่อ DNA หรือความต้องการเฉพาะทางสุขภาพ
ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันในบทที่ 2